นักเรียนลองอ่านคำเหล่านี้ดูนะคะ ชอชอ ชอนอชอน ชอนไม่โทช้อน คออคอ คอนอคอน คอนไม่โทค้อน บออาบา บานอบาน บานไม่โทบ้าน ตออูตู ตูไม่โทตู้ ยอเอะเยะ เยะนอเย็น ตู้เย็น จออาจา จานอจาน ปออะฟะ ฟะนอฟัน เดี๋ยวเราลองอ่านเป็นคำดูนะคะ หมอน ผ้าม่าน ทุเรียน เทียน หิน ดิน โจร บอล อาหาร ของขวัญ ผลไม้ เหรียญ พยัญชนะสีแดงที่นักเรียนสังเกตเห็น ได้แก่ ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง นอเณร ลอจุฬา และนอหนู พยัญชนะเหล่านี้อยู่ในมาตราแม่กน เรามาลองแจกลูกสะกดคำกันนะคะ บออบอ บอลอบอล อ่านว่าบอล จอโอโจ โจรอโจร อ่านว่าโจร ออาอา หออาหา หารอหาร อ่านว่า อาหาร คออัวครัว ครัวรอควร อ่านว่าควร ชอเออเชอ เชอยอเชิญ อ่านว่าเชิญ กออากา การอการ อ่านว่าการ พออาพา พาลอพาน อ่านว่าพาน บอโอโบ รออารา รานอราน อ่านว่า โบราณ สออะสะ สะยอสัน ยออายา ยานอยาน อ่านว่า สัญญาณ